สวัสดีแล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่บ้านตรีสาวลาว สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านจ้า ตอนนี้น้องตรีก็พาน้องมาเลาะอีกแล้วนะคะ ทุกคน มุ่งหน้าสู่หาดพัทยานะคะ ก็ฝากพี่ๆ เพื่อนๆ ทุกท่านติดตามรับชม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องตรีและน้องใจด้วยนะคะ วันนี้ก็พาทุกคนมาชมบรรยากาศบนท้องถนนอยู่ทางไปสู่หาดพัทยานะคะ ทุกคน น้องตรีก็ออกจากบางแสนมานะคะ ก็มุ่งหน้าสู่พัทยา ก็ไปติดตามรับชมภาพบรรยากาศกันไปพร้อมๆ กันเลยจ้า ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขอโทษขออภัยพี่ๆ เพื่อนๆ มา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ก็หรือว่าคำศัพท์คำภาษาของตรีและน้องใจนะคะ อาจจะมีการผิดเพี้ยน หรือว่าการพูดภาษาลาวปนไทย หรือว่าน้องใจพูดภาษาลาวไปอะไรที่ไม่เข้าใจก็สามารถคอมเมนต์มาใต้คลิปได้นะคะทุกคน ถ้าหากผิดพลาดอันใดก็ขอโทษขออภัยมา ณ ที่นี้ด้วยนะคะ ชมบรรยากาศ
ใจว่าใจตัวเนี้ย
สุดยอดเลย
ใช้ช่องทางขวาเพื่อใช้ทางลาดไปแหลมฉบังแล้วชิดขวาตรงทางแยก
นี่ แยกกระทิงลาย แยกกระทิงลาย มันดูซ่อนว่าหนทางอะ
โอ้ย ยังเฮาสิไปบ่ถืกติ
หลงทางบ่ เป็นตาหลงทางบ่นะ
เห็นอยู่ ว้า จะไปถืกวะ
ชิดขวาตรงทางแยก
ขวาใจจังนี่ก็ได้ เส้นใดเป็นเส้นใด
ไม่ถืกบ่ล่ะ
ชิดขวาเป็นทางแยกนะทีนี้
โอ้ย เฮาไปเฮาก็บ่ถืกนั่นแหละ แต่เฮาสินั่งเบิ่งนี่แหละ โทรหา 191 เนี่ย
บ่ต้องเต้นกับมีได้พุ่นละว่า
หนทางหลายแท้หลายว่า ไปจริงหรือพิลึกไป
อีก 600 เมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลข 3608
ทางหลวงพิเศษ ตู้ที่เขาเหนือใจ
อยู่นี่สม
แม่เอารถมาส่งกันแหลมฉบังข้างหน้านี่
ตรงไป
ว่าตรงไปเด้อ
เออ
ใช้ทางลาดด้านขวาแล้วตัดเข้าสู่ถนน
งานล่างกว่า ตู้ที่คอนเนอร์ไหม
แสดงหนังบ่
อาจสิแม่นบ่ ไอ้แถวนี้เขาแสดงหนังบ่
แม่น นี่ล่ะ
นี่บ่ นี่เขาแสดงหนัง
แหลมฉบัง
แสดงหนัง
เนี่ย ตู้คอนเทนเนอร์เต็มเลย
เออว่ะ
เอามาใส่หยัง
เขาก็ส่งเรือเด้ ใส่ของที่ใจเฮ็ดเด้ ผลิตเด้
ก็นั่นแหละว่ะ เป็นชั้นเป็นชั้นอยู่แหม
มาบาดตึก
เออ
เอามาไว้นี่ตัว
หลายแท้
ออกจากเรือก็มากองไว้นี่ตัว ไปบอกท่าเรือแหลมฉบังเขาเลย
เอาใส่เครื่องว่ะ
เอาของอยู่ของกินมาซะตัว สินค้า
ส่งนอกส่งหยังแม่นเบิดล่ะ เนี่ยเขาใส่ตู้ใส่
สินค้า
อันนี้ทางด่วนเนี่ย โอ้ แม่น
ไอ้ของทางด่วน ทางด่วนนี่แหละ
ทางด่วนมันต้องมีกำแพงตัว
นี่กำแพงตัวนี้ ไอ้เข้าทางด่วน
สะออน
จากว่าบ้านนอกเลยเหรอ เนี่ย มันไม่เจริญแล้ว เป็นที่ละ
มันยังอยู่กระดักกระโด กลับไปกลับมากลับไปกลับมา
เอาภาษีอะไรอะ มันก็สร้าง อ๋อ อยู่ในทางด่วนตัวนี้
เออ ก็ยังอยู่ในทางด่วน
อีก 3 กิโลเมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ 3
3 กิโลเมตร
อ้าว อีหยังนั่นน่ะอ้าย แม่นอีหยัง
เอาก่อน เอาเทนเนี่ย
โอ้ อันยกเคนดิ
เนี่ย ตกให้ได้เลย บุหรี่พัทยา ว่างามกว่าพัทยา โรงงานหลายแต่ว่าแถวนี้ แถวนี้งามเลยเนาะ
ไหน
เอามอไซค์ขึ้นได้อยู่ว่าทางด่วน บ่แม่นทางด่วน
ทางพิเศษนี่
บ่แม่น มอไซค์ขึ้นอยู่เหรอ
แต่ก็เรือเขาหลงเข้ามา
อ๋อ บ่ได้เกี่ยวกันหรอก บ่ได้เด็ดขาดเลยล่ะ เจ้าหน้าที่ขี่รถนำล่ะ เข้ามานี่นกจำไม่ได้เด้อ เขาขี่กันมานี่เด้อ ที่นกส่งมาโรงงานหลายๆ เด้อ เออ เข้าไปเบิ่งพระอาทิตย์ขึ้นอยู่
เห็นขึ้นแล้ว
ขึ้นแล้วเด้อ
เออ นี่พระอาทิตย์ขึ้น
ได้ปะ โอ้มาบ่ทันวะต้องออกมาตี 5
อีก 27 กิโลมาถึงพัทยา แหลมฉบังตรงไป พัทยาก็ตรงไป เออ พอรถอย่างมาจอดอยู่รถขายดิ
เออรถเดียวนี่แหละจอดไว้แหลมฉบัง มันพัทยาเขาใช่ปะ
นั่นบ่ว่าดิ เพิ่งไปน่ะ
เดี๋ยวพัทยาชิดซ้ายเลย
เออชิดซ้ายกับชิดซ้ายโลดมันบ่เว้า
อีก 400 เมตร ใช้ทางออกเข้าสู่ 3
พอทางออกเข้าสู่ 3
นี่เลข 3 นะ
มันบ่ฮ้อนแล้วตินะ
พัทยาฮอดแล้ว ว่าถึงสูงหมดแล้ว
ใช้ทางออกเข้าสู่ 3 แล้วตัดเข้าไปยังถนนหมายเลข
น้ำฮ้อน
3608
ว่าแต่โดนพุ่นแหม ช่อง 3
อีก 600 เมตร ชิดซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3608
ขี่มาได้บ่ใจ เราขับแค่ไหนเนี่ย มาลองมึงมา ฮะ
ย่างอยู่บ่ถืกละ
ชิดซ้ายเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3608
ชิดซ้าย
ขับต่อไปบนถนนหมายเลข 3608 อีก 1 กิโลเมตร
สะพานลอยนะ สะพานลอย
เสียดายมากว่าตัดพระอาทิตย์
600
ถนนที่เราจะไปกรุงเทพฯ พุ่นเลย บายพาสอะ สุขุมวิทอะ ไปยูเทิร์นได้บัดนี้
ไปยูเทิร์นใส่ มันคือบ่ได้บอกยูเทิร์นไง
โอ้ อายุนี่
เบี่ยงซ้ายเล็กน้อยหลังสี่แยกเฟิร์นฟ้าฮาร์ดแวร์แอนด์ซัพพลาย ทางด้านซ้าย ไปยังถนนหมายเลข 3
ถนน
เดินทางต่อไปบนถนนหมายเลข 3 อีก 1.5 กิโลเมตร
ฟังอยู่ ไปตามมันได้เลย ซุมนี้มีแต่ซุมอยู่แถวนี้แต่ค่าแรงหลายเด้ เดี๋ยวไปนอกมันตัว ท่านก็รับผิดชอบเนาะ
รับผิดชอบแก
รถเอารถลงมาเงินเดือนเนาะ เดี๋ยวถ้าเรียนแหลมฉบัง
ใจ ตึกตึกตึก
ฮอดพัทยาแล้วนะ
ฮอดพัทยาแล้วเริ่มมีตึกแล้วเริ่มมีตึกแล้ว
ครับ
อันนี้พัทยาตึก
อันนี้แหลมฉบัง อันนี้แหลมฉบัง
โอ้มีแต่ตึก
600 เมตร ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3
น้องยิงใส่หาดพัทยาเดี๋ยวนี้
เออ ยิงใส่หาดพัทยา
เข้าอุโมงค์เฮา
มีอุโมงค์ดิ
ชิดขวาเพื่อวิ่งบนถนนหมายเลข 3
พัทยามีอุโมงค์อยู่ดิ
ก็แพงอยู่เหมือนกันนะ
พัทยาตรงไป เขียนไว้
งามงาม
เฮ้ย ไปพ้อพัทยาดังมาอีก
มันเห็นวิวเนาะ
โอ้ ขึ้นไปเห็นวิวรวมเลยนะ
เดี๋ยวถ้าเรียกแหลมฉบังนะ อันนี้มันเขตรัฐแหลมฉบังก็ได้นะ อ้าว พัทยาหรอก เอาไปเที่ยวอ่ะ ถ้าแหลมฉบังว่าไป เอากลับมาก็ได้ แม่ เขาผ่านอยู่แล้ว
แม่ไผ
ไปแล่แหลมฉบัง
ท่าเรือ
เออ เดี๋ยวมาเรื่อยอย่างนี้เดี๋ยว
แม่นบ่
บ้านเนี่ย
เพิ่นให้เข้าไปอยู่
โอ้ ให้เขาบ่
โอเคนะคะทุกคน คลิปนี้น้องตีก็คงขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ถ้าหากคลิปนี้มีข้อผิดพลาดประการใด น้องตีต้องกราบขอโทษขออภัยนะคะ บ๊ายบายค่ะ เจอกันใหม่ค่ะ